โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้เนาะ สิบสี่ ธันวาถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เป็นหุ่นรบ เค ที แอล เจ็ดสิบเก้า เป็น skin ของตูเลนเนาะ ในกิจกรรมหุ่นรบพิฆาตจักรวาล มาพร้อมกับชิ้นส่วนโมเดล เอส ที แอล เจ็ดสิบเก้า เนาะ พิเศษหากมี skin คลิกแนกหรือแลกซื้อเพียงราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ก็สามารถเลือกปิด หนึ่ง ช่องได้ทันที ประหยัดสูงสุดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ กิจกรรมนี้เริ่มต้นที่ เก้า คูปอง ใครสนใจคลิกเลยนะ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ให้คนดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาดูหน้ากิจกรรมกันเนาะ เรามาดูที่วิดีโอไฮไลท์กันเลย อ่าสำหรับ skin ก็สวยนะสำหรับ skin ตัวเลน skin นี้มาดูวิธีการเล่น อ่าเชื่อเลือกทีมช่วยเหลือได้เนาะก็คือซื้อ skin คลิกแนก หลังจากนั้นก็จะคาดของรางวัลออกไปได้ แล้วก็ อืม ผู้ได้รับของหนึ่งชิ้นแล้วก็ของรางวัลจะไปอยู่ในกล่องจดหมายอ๋อก็น่าจะเป็นกฎที่น่าจะ อืมคล้ายๆของไอดอลเลยเนาะก็คือแบบซื้อไปหนึ่งอย่างแล้วก็จะจะลดลดอันนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่อันนี้ก็เป็น skin ของ Kickknack เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เออใช้คูปองเก้าคูปองเพื่อเล่นครั้งแรกโดยกิจกรรมครั้งต่อไปจะเพิ่มจำนวนที่เล่นเนาะแล้วก็เล่นได้สูงสุดก็คือสิบสี่ครั้งอ๋อก็การันตีแหละ ก็เป็น skin ของตูเลนเนาะแล้วก็ อืม ก็มีของรางวัลเยอะอยู่นะ อ่าฮะ จะต้องเลือกสองรางสองชิ้นก่อนด้วย ของรางวัลจะถูกส่งไปในกล่องจดหมาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางระบบไม่มีการชดเชยใดๆ การใช้คูปองในนี้จะไม่นับรวมอื่นๆ ก็หากพบปัญหาก็แจ้งฝ่ายบริการลูกค้านะ โอกาสที่ได้รับอันนี้น่าสนใจ สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนอีโมจิสามสิบห้า อืม เราว่าออกยาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวนี้เลือกอะไรดีอะ ตายแหละ เล่นตัวไหนดีนี่ โอ้ไม่ค่อยมีตัวที่เล่นเลยอะ เอิ่ม อันไหนดีอะ อืม เอิ่ม อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะมีแต่ลูกแก้วเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีตัว แต่ก็คือไม่ใช่ตัวที่เล่น <laughs> โอ้ยชีวิต เอา อะไรดี เออ อะไรดี อืม เลือกแอสทิดก็ได้มั้ง ไม่รู้จะเลือกตัวไหนละ โอเค เดี๋ยวเลือกแอสทิดไปแล้วกันนะ โอเค ก็ได้ลูกแก้วกับแอสทิดเนาะ ทีมช่วยเหลือ หากคุณซื้อ skin นี้สามารถเอาออกไปได้ แล้วก็จะลดสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบเก้า คูปองเนาะ อืม ซื้อก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ อืม เอาไงดี <laughs> เออ เริ่มจาก อืม ทีมช่วยเหลือก่อนดีไหม <laughs> เดี๋ยวลองเอาคลิกแน็กออกเนาะ นี่ไง แล้วกดซื้อเลย โอเค นี่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ฮึบ โอเค ซื้อแล้วนะ แล้วทีนี้เราก็สามารถคาดได้หนึ่งอย่างเอาออกใช่ไหม เอาอะไรออกดีอะ เออ <laughs> คัมภีร์ทั่วไปแล้วกัน นึกไม่ออกจะเอาอะไรออกอะ โอ้ยชีวิต ทำไมมันยุ่งยากจัง เออ นั่นแหละ คงเลือกคัมภีร์ทั่วไปออกไปแล้วกัน เพราะว่า ก็คิดว่าไม่รู้จะเอาอะไรออก <laughs> โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวลองสุ่มอยู่เนาะ ก็เมื่อกี้เสียไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว เหลือหนึ่งร้อยหกสิบแปดคูปอง จะสุ่มได้กี่ครั้งเชียว ฮึบ อืม ในเพจ โอ้ย เพจเนาะ อะไรดี โอ้ ได้รูน เฮ้ย ได้ลูกแก้ว <laughs> ตกใจ ฮึบ เฮ้ย อ๋อ แต่มันเป็นแค่นี้ป้าตกแต่งอะ ไม่ใช่ skin อะ ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีอะ <laughs> พูดไปก็เศร้าเนาะ ก็คงได้ประมาณแค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะมารีวิว skin ของ Kriknak ให้ทุกคนดูกันนะว่า skin Kriknak เป็นยังไงกัน ฮึบ อยู่ไหนนะ ฮึบ skin อยู่ไหน อ้าว ไม่ก็เมื่อกี้อันนี้เรานี่นะ อ๋อ หรือว่า อาจจะต้องไปรับในกล่องจดหมายก่อนหรือเปล่า เออ เดี๋ยวไปดูในกล่องจดหมายดูอีกทีแล้วกัน อ๋อ เออ นี่ไง ต้องมารับในกล่องจดหมายแน่ๆเลย นี่ ได้โมเดลมา ได้มาก็ใช้ไม่ได้ เพราะไม่มีฮีโร่ เอ้ย ไม่มี skin ตัวนี้ โอ้ แต่เอ้ย แต่เท่นะ เออ เท่ เท่ เท่อยู่ โอ้ ใคร main ตูเลนได้ skin เท่ๆอย่างนี้ไป ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเค แล้วก็ไปรับของรางวัลอื่นๆกันนะ ฮึบ ฮึบ อืม โอเค นี่ได้แล้ว skin คลิกแน็ก โอ้ ก็เท่ดีนะสำหรับ skin คลิกแน็ก เดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูก่อนนี้ก็ไม่เคยเล่น ไม่ ไม่ใช่ไม่เคยเล่น ก็เคยเล่นแต่ว่าจำไม่ได้แล้วเล่นยังไง อ๋อ ได้ไบรท์มาด้วยแฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู skin คลิกแน็กกันนะ อยู่ไหนนะ ฮึบ นี่ไง เดี๋ยวใส่ skin นี่ไง ใส่ skin ก่อน ฮึบฮึบ นี่ไงได้แล้ว เท่แล้วเรา เชียฮา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดู skin กันนะว่า skin นี้จะเอฟเฟกต์เป็นไงบ้าง โอเคครับ ก็เข้ามาในตัว gameplay แล้วเนาะ มาดู skin คิงแนกกัน ดูจากเอฟเฟกต์ warp ก่อนแล้วกัน มีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า อืม ไม่มีอะไรเนาะนิ่งๆ แม่คิดว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรบือหวาซะหน่อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูพวก skill ต่างๆแล้วกันนะ ฮึบแต่ปิด เอ ไอ ฮึบ เฮ้ย ลืมทำให้น้องอมตะ เฮ้ย ไม่ใช่กดผิดน้องอมตะ โอเค มาดู skill ต่างๆกันนะ เริ่มจาก เอ่อ อย่างแรกก็คือการโจมตีปกติก่อนแล้วกัน นี่ ชุบ ชุบ โอเค ก็น่าจะ อ่า อันนี้ skill หนึ่ง เราชอบ skill หนึ่งจังเลยแบบ เนี่ย ปุ้ง มันแบบ auto อ่ะ เออ มันดีอย่างนี้แหละ เออ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ เรามาดู skill สองกันนะ อุ้ย เมื่อกี้มีพุ่งแล้วมีอะไรอะ เอ ไอ ซี ปะ เดามั่วเลยเนี่ย <laughs> เออ ก็สวยดี ดู ulti เฮ้ย สวย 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 เดี๋ยวดู ulti ใหม่นะ เฮ้ย เราว่าเอาตรงไม่มี ไม่มีไอ้นี่นะ เฮ้ย สวย เป็น เอ ไอ ซี จริงด้วย เออ เท่ เท่ ก็โอเคนะสำหรับ skin ของคิกเนี่ย เดี๋ยวต่อไปพาไปดู skin ของ ตูเลนแล้วกันนะ
The Interstellar Federation is nothing like you space trash.
โอ้ก็ skin ตูเลนก็เท่เนาะ ก็โอเคสำหรับกิจกรรมนี้เราก็มารีวิวประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใช้กันกี่คูปองถึงได้ skin ตูเลนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเป็นเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะ ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย